คลิปนี้อาจมีการพูดบางอย่างผิดไป หรือข้อมูลบางอย่างไม่ครบถ้วน ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยครับ และก็ไปชมคลิปกันได้เลย Let's go let's go
สวัสดีครับทุกคนผม Gaidam Chanel นะครับผม ก็ผมปิดเทอมเรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ทำคลิปได้อย่างปกติ หรือว่าจะ live stream ก็ทำได้อย่างปกติแล้ว ซึ่งวันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะก็ Minecraft Minecraft อย่างเดียวนะก็วันนี้นะครับผมก็จะมาประกาศว่า Minecraft นะครับ มี mob vote แล้วนี่อาจจะว่ามันมันก็มาตั้งนานแล้วแหละไอ้ mob vote เนี่ยมามาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ตอนนี้ก็นี่ดูตรงนี้ Open in ก็คือ mob vote เนี่ยจะเปิดให้เราทำการโหวตได้ในอีก สาม วันนะครับอีกอีก สาม วันกับอีก ห้า ชั่วโมง ซึ่งใน mob vote นี้นะครับก็มันจะมีให้เราทำการโหวตได้ สาม ตัวนะครับ mob vote นะครับก็จะเปิดให้เราทำการโหวตได้ในปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งม็อบตัวแรกนะครับก็คือ Tuff Golem ซึ่งไอ้เจ้า Tuff Golem เนี่ยมันก็จะสร้างมาจากหิน tuff นะครับ ซึ่งก็จะเป็นม็อบที่สามารถช่วยเราถือของได้นะครับ และม็อบตัวที่สองนะครับก็คือ Pascal ซึ่งไอ้เจ้า Pascal นี่นะครับมันก็จะเป็นม็อบที่ว่าอยู่ใต้ดิน
โดยความสามารถของเจ้าพาสคาลนะครับพาสคาลนะครับจะทำการกึ่งๆล่องหนนะครับ โดยที่เราจะพอสามารถมองเห็นได้ แต่ก็หาค่อนข้างยากนิดนึงภายในถ้ำแล้วเมื่อเราเจอพาสคาลนะครับ เราก็ต้องทำการคลิกขวาที่มันนะครับสามครั้ง หรืออนาคตอาจจะมีอัปเดตเปลี่ยนแปลง แต่ก็ไม่น่าเปลี่ยนแปลงอะไรหรอก ก็หามันให้เจอ สาม ครั้งนะครับ แล้วมันก็จะทำการ drop item ดีๆ ให้เราก็ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าก็น่าจะดี โดยส่วนตัวนะครับผมมองว่าม็อบตัวนี้เป็นม็อบที่ค่อนข้างมีประโยชน์อยู่พอสมควรนะครับภายในถ้ำก็สมมติว่าเวลาเราลงถ้ำอย่างนี้นะครับ แล้วก็แบบเจอพาสคาวนะครับ แล้วก็เล่นกับมันสักหน่อยอ่าเล่นเล่นกับมัน แล้วก็ได้ไอเทมฟรีอะไรประมาณนี้ก็ก็ใช้ได้
ซึ่งม็อบตัวสุดท้ายนะครับใน mob vote ครั้งนี้ก็จะเป็น Sniffer นะครับ ซึ่งเจ้า Sniffer นี้เราก็จะสามารถพบมันได้ใน Ocean Ruin ซึ่งใน Ocean Ruin มันก็จะมีกล่อง ก็จะเป็นการสุ่มว่าเราจะเจอไข่ Sniffer ในกล่องหรือเปล่า ซึ่งเราก็ต้องเอาขึ้นมาบนบกเพื่อทำการฟักมันโดยการวางมัน แล้วก็รอจนกว่า Sniffer มันจะเกิด พอ Sniffer มันเกิดขึ้นมามันก็จะเดินว่อนว่อนว่อน ซึ่งพอเจ้า Sniffer มันโตเต็มวัยแล้วนะครับ เจ้า Sniffer นี้ก็จะทำการดมกลิ่นตามพื้นนะครับ พอมันเจอ seed แล้วมันก็จะทำการ drop ในส่วนของ Sniffer Seed ขึ้นมา ซึ่งเจ้า Sniffer Seed นี้พอเราเอาไปปลูกนะครับ ก็จะได้เป็นต้นไม้ลักษณะประมาณนี้ ซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรเกี่ยวกับต้นไม้นี้มากนะครับ
ก็โดยรวมแล้วก็ถ้าทุกคนอยากให้ม็อบตัวไหนของทุกคนที่ทุกคนอยากให้เข้ามาในเกม Minecraft เข้ามา ก็มาร่วมโหวตกันได้นะครับ ทั้งทางช่องทางต่างๆของเกม Minecraft นั่นเอง ทุกคนก็สามารถเข้ามาโหวตกันได้ในตัวเกม Minecraft นะครับ มีให้เปิดโหวตอยู่นี่ไง คลิปนี้ก็จะลงช้านิดนึงนะครับ ก็ถ้าคลิปนี้ลงไปก็น่าจะเหลือสักสองวันกว่าๆกว่าจะเปิดโหวตนะครับ และก็นอกจากในตัวเกมแล้วนะครับที่สามารถโหวตได้นะครับ ก็จะมีช่องทางอื่นๆของเกม Minecraft นะครับ อีกมากมายก่ายกอง ก็ไปหากันเอาเองแล้วกันนะนะไปหากันเอาเอง
ก็ขอจบกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ หากคลิปนี้มีข้อมูลผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ผมอาจจะหาข้อมูลได้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าสักเท่าไหร่นะครับ ก็ขออภัยด้วย และเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บาย
We solved the case.
Three new mobs wants to join Minecraft, just as we suspected.
Hooray! Which mobs did you find?
We found a rascal, a playful mob that lives underground. It loves hide and seek and will give you a prize if you find it three times.
We also found a sniffer. This is its egg. Players can hatch this ancient mob and help it thrive. We also believe it has ancient knowledge to share.
Finally, we found a tuff golem, a work of art that wakes up.
It picks up items and goes to the spot you placed it in when it turns back into a statue.
Thank you for solving the case. Only one mystery remains. Which mob will the community vote for during Minecraft Live?
Which mob will make a new home in Minecraft? You have twenty-four hours to cast your vote starting on October the fourteenth, noon, Eastern Daylight Time.